สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนมาของสุบอนนะจ๊ะเด้อ แพรวาสิมาอัปเดตพืชผักสวนครัวที่ ปลูกไว้นะจ๊ะเนาะมีหยังแหน่นะจ๊ะเนาะ เบิ่งบักนาวต้นบักนาวคือเก่าเลยจ้ะโอ้บักนาวหล่นตัวน่ะ เหลืองเออเหอะอยู่พุ่นพี่น้องจ๋าสองลูกว่ะ เก็บก่อนจ้านี่บักนาวหน่วยตึงๆนะคะหน่วยอ้วนๆเลยจ้ะนี่ รกดีเป็นไห้เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ไม่ใส่ให้เบิ่งนะคะว่ามีหยังแหน่จ้ะ แก่เลยเด้ลูกนี่จับรู้เลยเลย นี่ จ้าเบิ่งหน่วยบักใหญ่ๆจ้ะ แต่กินเบิดปีจ้ะก็ได้ออกหลอกเลยจ้ะ พ่อใหญ่แล้วหดมัน พ่อใหญ่หดน้ำโอ้ยบักนาวหล่นตัวนี่แหม่ บักนาวหล่นบักนาวหล่นสี่ลูก จ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็ต้องเป็นกับมีจ้ะ ได้กินเบิดปีละปีนี้นะ คนเหี่ยวเลยเนี่ยนั่นนะบ่ได้เก็บ พี่น้องจ้าบ่แม่นหน่วยหน่อยเด้หน่วยบักใหญ่คนเดียวไปพุ่น คนบักนาวอย่างดกเลยจ้ะ บักนาวบ่เป็นราคาจ้ะพี่น้องจ้าปีนี้ ยากนำโรคระบาดนำเนาะจ้ะเนาะ บักนาวจ้ะบักนาวดกคัก กำลังออกก็มีจ้ะ กำลังเป็นโอ้ต้นนี้อัน ดกหลายจนงาหักกิ่งหักจ้ะ เบิ่งแน่พี่น้องจ้ะหน่วย หน่อยเลยจ้ะ คนเบิ่งเอากำลังออกดอกก็มีจ้ะ ให้เบิ่งพี่น้องจ้ะต้นนี้รกคักกว่าหมู่จนต้นแรกต้นติดถนนเลยจ้ะ นี่รกคักอีหลีต้นนี้นะ กำลังออกพี่น้องจ้ะเป็นตลอดปีแล้วเนี่ยกำลังออกผลย่างรกเลย กำลังออกเลยจ้ะนี่พี่น้องจ้ะกำลังรกกำลังอันนี้เลย เป็นหน่วย หน่วยดัดฟัดโอ้ยยุงกัดพี่น้องจ้ะ ใส่เบิ่งอันนี้กำลังออกเลยพี่น้องจ้า สิมีสามรุ่นจ้ะ รกจากต้นนี้ย่างรกก็โมเลยจ้ะนี่ให้สุดท้ายให้เบิ่ง รกก็ โมเลยนี่จ้ะต้นแรกเลยนี่ รกก็โมได้เห็นหลัดฟาดเลยจ้ะ ไปเบิ่งอันนั้นกันเลยนะจ้ะเนาะไปเบิ่งไอ้ อย่างเนี้ยจ้ะไปมะยมกันจ้ามะยมก็ มักยมก็ออก24 ชั่วโมงจ้ะพี่น้องจ้ะ ออกตลอดกาลเลยว่าหน้าบ้านป่าเห็ดโคนจ้ะ มะยมนะคะมะยมจ้า ออกตลอดจ้ะมะยมเนี่ยออกตลอดอ้าวฝนลงเม็ดนี่ว่ะ ออกตลอดจ้ะ ฝน อยู่ฝนเป็นเต็มหมดจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นหลายออก ตลอดปีจ้ะเพราะว่าหยังเพราะว่าต้นมันอยู่ใต้น้ำประปาจ้ะ อยู่ติดกันกับน้ำประปาเวลาเขาใหญ่ละมาได้หดแล้วก็นี่ ทางนั้น กำลังเป็นอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นหอดเงาพร้อมพุ่นเด้ไปเบิ่งอันนั้นต่อจ้ะ ไปเบิ่งต่อเลยจ้า อันนี้ก็คือต้นมะละกอเราเองนะคะ ต้นมะละกอสองต้นนี่แหละพี่ว่ามาเอานี่แหละไปตำกินจ้ะ กรอบๆจ้ะน้อยหน่อยๆอยู่แต่ว่ามันกรอบเลยพี่น้อง กรอบดีจ้ะ ให้เบิ่งทางนี้จ้ะ อ๋อทางนี้แหงบ่เห็นเนาะพี่น้อง ทางนั้นน่ะดีเดียวถึกเดียว เวียนหนาได้พี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะว่ามีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะนี่ต้นมะละกอหรือว่าต้นมะฮุงแล้วก็บักฮุงจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้าไปเบิ่งทางผลเนาะใต้ท้ายสวนเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ต้นมะม่วงน้อยจ้ะมะม่วง น้ำดอกไม้สีทองจ้ะสองต้น แล้วก็มีคนงานรดน้ำอยู่พุ่นพี่น้อง อันนี้ก็ต้นกล้วย หัวปีร้ายคักจ้ะ หัวปีนะคะ หลายจ้ะหัวปีจ้ะผมกำลังออก ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาเลยจ้ะเด้อหัวปีหลายคักจ้ะ อันนี้เครือนี่แกจัดเลยจ้ะ
พอตอนนี้นกกิน
แกจัดละ อันนี้ก็คือ รุ่นนั้นเก็บไปเบิดแล้วจ้ะรุ่นที่ใหญ่น่ะจ้ะเหลือแก นี่จ้ะรุ่นใหม่จ้ะ อันนั้นเก็บไปฝาก คนท้องกินนะจ้ะ เดี๋ยวรุ่นนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้คือมะกอกน้ำหรือว่ากอกฝรั่งจ้ะ นี่ค่ะ นี่ลูกเขา ก็จะมีลูกประมาณนี้ด้วยจ้ะประมาณนี้ ฮะ เดี๋ยวทำไมจะทำมันหักแล้วนี่นะ เออมันนักลูกจริงๆนี่ดิ นี่ดิพี่น้อง อ้าวกิ่งหักเลย กิ่งหักมันนักโพด ไหน เออนี่ไหนเห็นแล้ว อันนั้นลำไยนี้ ใส่ลำไยดอกลำยอง นี่มันจะมีประมาณนี้จ้ะแล้วก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีกระดังออกดอกจ้ะ นี่ค่ะ จะมีกระดังประมาณนี้มี3ไซส์จ้ะ มี3ไซส์4จ้ะมีกระดังออกดอก แล้วก็ แบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ ลูกยางรกเลยพี่น้องจ้ะ รกมากๆเลย
ไปเป็นไงเราหน่วยดีกันไหมล่ะ
เออโอเค
ฉีดยาแล้ว
ก็มีใส่นี่จ้ะ ทำไมมันออกสีขาวๆเนี่ยฮะ ทำไมดูมันออกสีขาวๆมันเป็นแบบอะไรเนี่ยออกมาเหมือนยางมันนี้ไง นี่พี่น้องยางมันนี้ไง จะมีรุ่นนี้ ใส่นี่จ้ะนี่ ใส่นี้จ้ะนี่ ลกจริงๆจะต้นเดียวนี่พี่น้องจ้าโมเมนว่าทายได้ใส่อีกเด้ คือสุดแรกที่พี่ว่าทายนั่นอันนั้นตัดไปหมดแล้วจ้ะ ตัดไปกินหมดแล้วจ้า อันนี้คือชุดใหม่นะคะ ชุดใหม่จ้ะ ชุดใหม่ไฟกระพริบจ้ะอันนี้นะโตแล้วจ้ะ ย่างหลายเลยพี่น้องจ้ะหลายค่ะ ผู้ใดอยาก คอมเมนต์มาจ้ะ ใครอยากคอมเมนต์มาค่ะ แต่ว่ายังทันแก่เด้ค่ะ ยังไม่แก่นะคะ แล้วก็มีไอ้นั่นน้อยหน่าอยู่นั่นจ้ะ น้อยหน่า อันนี้ หลายจ้ะนี่ กำลังออกลูกเลยจ้ะนี่ ไอ้มะกรูดจ้ะ มะกรูดแล้วก็ต้นมะม่วงใหญ่กำลังออกใบนะเต็มเลย ต้นมะม่วงใหญ่ แม่จะไปดู พาไปดูหอมทองจ้ะ เอ้ย ไม่ใช่หอมทอง เล็บมือนางค่ะ อันนี้ต้น บ้านแพรวาเอิ้นผักติ๋ว เอ้ย ผักกระโดดน้ำจ้ะ บ้านแพรวาเอิ้นผักกระโดดน้ำ ถ้าในเอิ้นไอ้ผักจิก ส่วนอันนี้คือเล็บมือนางนะคะ กล้วยเล็บมือนางนะคะ เล็บมือนางจ้ะ กล้วยเล็บมือนางนะคะ แล้วก็มีต้นชมพู่จ้ะ ตะไคร้แล้วก็ชมพู่จ้ะ แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบอกกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ของสาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะ พี่น้องแถววงคลิปแพรวาเขาพบเจอได้ในเรื่องก้าวหน้าจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ มือใส่ละลายจ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้า